จ้า วันนี้มา
วันนี้
มาที่ไหนคะ
ที่ไร่มาเที่ยวที่ไร่ครับ
ค่ะ วันนี้มาที่ไร่นะคะ เพื่อนๆจ๋า พวกเราจะมาขุดข่าอ่อนค่ะ ข่าอ่อนสวยมากเลยค่ะที่ไร่ ฟักทองก็เยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้พี่เพลงกับพี่ปอนนะ จะพากัน
จะไปไหน
มาขุดข่าแล้วก็เก็บพริกด้วยนะคะ พริกจะอยู่ฝั่งทางนู้นนู่นๆตรงนู้นนะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งพริกเราไว้เยอะด้วย วันนี้เราจะเก็บพริกกัน ขุดข่าอ่อนกัน นะคะ บรรยากาศที่ไร่ดีมากเลย ถึงจะมีแดดนะ แต่ว่าไม่ร้อนค่ะ บรรยากาศอันนี้ต้น อันนี้ต้นอ้อยนะคะ นี่ต้นอ้อย มีข่า มี พริก มีฟักทอง ต้นกล้วยกำลังสวยเลยค่ะ ฝั่งทางโน้น ฝั่ง ฝั่งทางโน้นโล่งๆ นั่นเราก็ เราเคยปลูกมันเทศนะคะ แต่ว่าถอนออกไปหมดแล้ว แล้วก็ถั่วถอนออกไปหมดแล้วนู่นเด็กๆสองคน เดินสำรวจพื้นที่แล้วค่ะ นี่ อันนี้ฟักทองนะคะ นี่ โอ้ ฟักทองดอกตัวผู้เยอะจัง นี่ นี่ ข่าอ่อนนี่ก็ออกเยอะนะคะ สวยมากเลย ฟักทอง ฟักทอง อืม ฟักทองลูกน้อยๆ ฟักทองยังไม่แก่ค่ะ ยังมีลูกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวเราลุยขุดข่ากันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ